กูจะพูดยังไงดีวะ มึงไม่ได้คิดจะเอาความรู้หรอมึงเอาแต่สนุกมึงเอาแต่มันน่ะหรอเวลากูตำหนิเวลากูพูดแรงมึงก็ว่าแม่งทำคลิปมีแต่ด่าไม่เคยให้ความรู้คนเลยจะฟังจะดูมันทำไมน่ะมึงก็เป็นกันใส่อย่างเงี้ยพวกมึงอะวัยรุ่นเอ้ยเอาใจยากจริงเนาะพวกมึงเนี่ยมันมีคนคอมเมนต์เนี่ยมึงดูเนี่ยมึงดูมึงดูบอกว่าดินทรายใส่ปุ๋ย มึงฟังดีๆนะผู้ชมมึงฟังตามกูดีๆนะดินทรายใส่ปุ๋ยรับท้องสูตรสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์บวกสิบห้า สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ ศูนย์ หกสิบอย่างละหนึ่งกระสอบถ้าข้าวไม่เขียวให้ไปเผาโรงงานมึงมีวุฒิภาวะไหมเนี่ยกูไม่สนหรอกนะว่ามึงจะเป็นใครอ่ะกูรู้แค่ว่าแต่ละชีวิตอ่ะที่เขาอยู่ในเนี่ยเขาต้องการคนช่วยเขาต้องการความช่วยเหลือที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นสำหรับมึงนะกูจะบอกให้แล้วมึงดูปากกูนะที่นี่บ้านกูไม่ใช่บ้านมึงมึงอยากสนุกมึงไปสนุกบ้านมึงไม่ใช่บ้านกูนี่มันช่องของกูเรามาวิเคราะห์กันตามเหตุตามผลไปพร้อมๆกันแบบช้าๆนะเพื่อนๆนะโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อปุ๋ยสูตรสำเร็จยี่สิบ แปด ยี่สิบมาใส่รับท้องข้าวไม่ว่าจะเป็นนาสภาพไหนอะนะดินเหนียวดินทรายดินร่วนกูไม่สนใจหรอกมันไม่ใช่เงื่อนไขที่กูต้องโฟกัสเลยมึงใส่ได้มึงใส่ได้หมดเลยสำหรับสูตรนี้นะตัวหน้าตัวท้ายมันเท่ากันมันมี balance ที่มันไม่ได้แตกต่างกันมันไม่มีตัวดึงแล้วก็ตัวชุดที่เหนือหรือด้อยกว่ากันใส่ได้ไม่มีผลไอสิ่งที่เนี่ยไอ้นี่มันคอมเมนต์ไว้เนี่ยคือถ้าไม่เขียวให้ไปเผาโรงงานมึงปุ๋ยสามตัวเนี่ยรวมกันเนี่ยคือกูไม่รู้หรอกว่าวิธีการคิดของมึงมึงจะคิดมาอย่างไงสูตรก็คือสูตรอย่างที่มึงสาธยายมาร้อยแปดอะนะกูไม่สนใจหรอกกูรู้แค่ว่าไอ้ที่เอามาผสมกันในกองเนี่ยมันมีสัดส่วนธาตุอยู่เท่าไหร่กูรู้แค่นั้นพอกูสนใจแค่ตรงนี้กูไม่รู้หรอกมึงจะมีวิธีการคำนวณพลิกแพงพิสดารเลิศเลอ perfect มาอย่างไงกูไม่รู้กูไม่สนเพราะมันเป็นสิ่งที่อนุมานแล้วมันก็เป็นตัวประกอบที่ไม่สามารถที่จะโฟกัสได้จริงเพราะอะไรมึงกำปุ๋ยหนึ่งกำมือมึงจะรู้ไหมในหนึ่งกำมือมึงมี N อยู่เท่าไหร่มี P อยู่เท่าไหร่มี K อยู่เท่าไหร่มึงจะรู้ไหมมึงตอบกูได้ไหมอะเวลามึงเอาไอ้ไอ้อย่างละห้าสิบกิโลสามกระสอบเนี่ยกองรวมกันแล้วมึงคลุกเข้าเข้ากันแล้วมึงกำขึ้นมาเนี่ยมึงตอบกูได้ไหมหนึ่งกำมือมีมีค่า เอ็น พี เค อยู่เท่าไหร่มึงก็ตอบกูไม่ได้ทางนั้นในมุมกลับกูจะต้องสนใจทำไมว่ามึงจะมีวิธีการในการคำนวณเลิศเลอ perfect มาแค่ไหนกูไม่สนกูรู้แค่ว่าไอ้สามกองรวมกันนี่แล้วอะเนื้อปุ๋ยกูจะต้องไม่หายมึงดูปากกูดีๆผู้ชมมึงดูปากกูดีๆปุ๋ยอะมันจะรวมกันยังไงมันไม่สำคัญหรอกมึงจะมีวิธีการผสมที่พิสดารขนาดไหนมันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่ามึงผสมกันยังไงก็ได้แต่สูตรปุ๋ยเวลามึงคิดแล้วเนี่ยมันจะต้องไม่หายมึงเข้าใจปะมึงเอาสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์มาหนึ่งกระสอบแล้วกูถามว่าไอ้หนึ่งกระสอบเนี่ยมันมีไนโตรเจนอยู่เท่าไหร่ไนโตรเจนที่อยู่ในหนึ่งกระสอบก็คือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้มาจากห้าสิบกิโลถูกปะแต่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้มาจากอะไรร้อยกิโลถูกปะในเนี้ยในเนี้ยที่วางอยู่ตรงเนี้ยมันมีอยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ละไนโตรเจนนะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นทุนละนี่คือวิธีคิดของกูไอ้สิบห้า สิบห้า สิบห้าสูตรเสมอหนึ่งกระสอบห้าสิบโล N มีค่าเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้า ถูกปะ เจ็ดจุดห้า บวกด้วยยี่สิบสามเป็นเท่าไหร่ สามสิบจุดห้า ถูกปะ เฉพาะไนโตรเจน สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมึงว่าข้าวจะเขียวไหมล่ะมึงเคยใส่ปุ๋ย สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ไหมล่ะมึงว่าข้าวเขียวไหมเขียวแต่ในมุมกลับกันนะถ้ามึงใช้วิธีการในการคำนวณแบบหาค่าเฉลี่ยของสูตรอะโดยการเอาสูตรแต่ละสูตรอะอย่าง n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ n มีค่าเท่า n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่สี่สิบหก สี่สิบหกแล้วไอ้กระสอบที่สองมันมีเป็นสูตรเสมอสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้ามี n อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกปะมึงเอาสี่สิบหกบวกสิบห้าเลยได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็นตัวเลขเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เป็นหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดเสร็จปุ๊บมึงมึงใช้วิธีการหาค่าเฉลี่ยด้วยการหารสามเลยใช่ไหมผลมันก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ยี่สิบถูกปะผิดเลยทำไมมึงต้องคิดให้ยากด้วยวะฮะวัยรุ่นแล้วสูตรปุ๋ยไอ้ที่เหลือของกูมันหายไปไหนกูถามแค่นี้แหละเนื้อปุ๋ยของกูอะที่เหลือมันหายไปไหนที่มันควรจะเป็นเนื้อปุ๋ยอ้างอิงถึงสูตรปุ๋ยสูตรปุ๋ยอธิบายได้ถึงที่มาของเนื้อปุ๋ยมึงเก็ตข้อนี้ไหมอะแล้วกูถามหน่อยเมื่อกี้กูได้สามสิบจุดกว่าๆถูกปะแล้วไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ของกูหายไปไหนมึงอธิบายได้ไหมนี่ไงก็เพราะมึงเข้าใจอย่างนี้ไงเข้าใจว่าเมื่อคำนวณแล้วมันได้ยี่สิบห้า ยี่สิบถูกปะโดยการเอาสามตัวมารวมกันนี่ไงมึงถึงบอกว่าใส่แล้วไม่เขียวให้ไปเผาโรงงานกูจะสรรหาคำไหนมาเปรียบเทียบมึงดีวะที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นกูจะบอกให้ที่นี่ไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์มึงทุกคนที่เขามาอยู่ที่นี่เขาต้องการความรู้เขาต้องการความช่วยเหลือเขาต้องการสิ่งดีๆกลับไปเขาต้องการประโยชน์ดีๆกลับไปเว้ยเขาไม่ได้ต้องการไอ้กะโหลกกะลาปัญญาอ่อนมาสนุกมาคอมเมนต์โง่ๆแล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบถึงสิ่งที่ตัวเองมันระบายอยู่ในนี้มึงอยากสนุกมึงไประบายบ้านมึงแล้วกูก็ต้อนรับกับคนที่น้ำไม่เต็มแก้วคนที่น้ำล้นแก้วกูไม่ต้อนรับเสียเวลาทุกคนรู้หรือยังว่าทำไมมันถึงเอาไอ้ปุ๋ยสามกระสอบมารวมกันแล้วข้าวมันถึงเขียวทั้งทั้งที่เวลามึงซื้อสูตรสำเร็จอ่ะมึงเห็นไหมอ่ะว่ามันย้อนแย้งกันยังไงอ่ะมึงลองนึกภาพดูสิมึงเอายี่สิบ แปด ยี่สิบอ่ะมาหว่านรับท้องเลยในสัดส่วนที่พอดีนะไม่เกินนะเช่นอาจจะอยู่ที่สิบห้าหรือยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่มึงลองดูสิว่าข้าวมึงจะเขียวแบบปื๊ดเลยไหมมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนั่นคือความเป็นจริงของยี่สิบ แปด ยี่สิบถูกป่ะแต่เอ้าทำไมกลับกันพอเวลาเอาสามตัวเนี่ยมารวมกันเสร็จปุ๊บพอเอาไปหว่านรับท้องปุ๊บทำไมข้าวมันถึงเขียวก็มึงคำนวณผิดไงมึงโฟกัสผิดไงโฟกัสผิดตรงไหนก็มึงก็เห็นอ่ะเมื่อกี้กูก็ยกตัวอย่างให้ดูว่ามึงรวมกันยังไงก็ได้แต่เนื้อปุ๋ยกูจะต้องไม่หายมึงจะหาค่าเฉลี่ยอะไรมาบ้าๆบอๆยังไงมากูไม่รู้กูไม่สนแต่มึงเอาสามกระสอบมารวมกันแล้วเนื้อปุ๋ยกูจะต้องคงเดิมมันไม่หายมันจะต้องไม่หายมึงเข้าใจปะนี่คือหลักของความเป็นจริงแล้วอย่างเงี้ยมันอ้างอิงได้อ้างอิงได้เพราะอะไรเพราะมึงรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมี N อยู่สองตัวเว้ยแล้วสองตัวเนี่ยถ้ามันมากองอยู่ในกองเดียวกันปริมาณสัดส่วน N มันก็จะต้องเพิ่มจริงไหมอ่ะมึงไม่ต้องอะไรหรอกมึงเอาตามาเยเมียนยังตอบได้เลยว่าเมื่อมึงเอาปุ๋ยสองกองมารวมกันเนี่ยที่มี N อยู่ X หน่วยแล้วก็ X กระสอบ B มี N อยู่ X หน่วยเหมือนกันแน่นอนมันก็ต้องได้ สอง เอ็กซ์ แล้วมึงรวมยังไงอ่ะสูตรปุ๋ยกูก็หายเนื้อปุ๋ยกูก็หายมึงรวมกันยังไงอ่ะโอเคละใครจะผิดใครจะถูกกูไม่รู้หรอกกูรู้แค่ว่ามึงลองนึกภาพดูสิว่าถ้ามึงเอาปุ๋ยที่มึงเข้าใจว่ามันคือยี่สิบ แปด ยี่สิบที่มึงไอโดยทั่วไปที่มึงประสบการณ์ที่มึงเคยใช้สูตรสำเร็จอ่ะมันใส่เข้าแล้วมันไม่เขียวถูกไหมแต่มึงจะมีข้อสงสัยว่าเอ้าทำไมไอ้นี่มันกูรวมกันมันก็ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบแล้วทำไมใส่ไปปุ๊บทำไมข้าวมันเขียวอ่ะเพราะค่า N ที่มึงได้มันไม่ใช่ค่า N ที่แท้จริงไงมันก็เลยทำให้ ratio มัน error ไงมึงใส่ไปเถอะเวลามึงจะใส่รับท้องเนี่ยกูจะบอกไว้มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะมึงที่จะผสมปุ๋ยแบบนี้ได้ต้องจุด จุดๆๆด้วยมึงลองนึกดูสิว่าต้นทุนของปุ๋ยไนโตรเจนปุ๋ยยุทธสี่สิบหกศูนย์ศูนย์กระสอบละตั้งเท่าไหร่แล้วมึงลองนึกดูสิว่าปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบหกกระสอบละตั้งเท่าไหร่แล้วมึงลองนึกดูสิว่าปุ๋ยแม่ปุ๋ยโพแทสเซียมสูตรศูนย์หกสิบกระสอบละตั้งเท่าไหร่มึงว่าต้นทุนเท่าไหร่แล้วมันเกินความจำเป็นด้วยในมุมมองของกูนะที่มองนะแล้วกูถามหน่อยว่ามึงจะผสมแบบนี้เพื่อมึงเอาไปใส่ให้ข้าวอะไรเนี่ยเอาแต่สนุกกับพวกมึงอ่ะพอเวลากูว่าก็ว่ากูไม่ดีพอเวลากูพูดแรงมึงก็ว่ากูไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นกันใส่อย่างเงี้ยพวกมึงอ่ะพอเวลากูไม่ตอบก็ว่ากูหยิงกูไม่สนใจกูไม่มีปฏิสัมพันธ์พอเวลากูตอบมึงก็ทำนิสัยกันแบบนี้ช่องไหนที่เขาแบบไม่ใช่อย่างกูอ่ะมึงไปดูช่องนั้นเอาจริงๆนะถ้ากวนตีนมาแบบนี้กูก็กวนตีนกลับนะแล้วกูก็บล็อกด้วยถ้าเป็นแบบนี้มันเสียเวลาเอาแค่สนุกอ่ะคือคืนตัวเองอ่ะแต่มึงไม่ได้นึกถึงอารมณ์ของคนที่เขาบางคนเขาไม่ได้ดูแค่คลิปวิดีโออย่างเดียวนะมึงบางคนเขาอ่านคอมเมนต์ด้วยแล้วมึงนึกดูสิว่าความรู้สึกอ่ะคือมีแต่คอมเมนต์กากๆมีแต่คอมเมนต์เหี้ยๆคอมเมนต์แบบคือไม่ดีอ่ะมึงมึงจะรู้สึกยังไงอ่ะพอเวลากูบล็อกก็ว่ากูไม่ดีพอเวลากูด่าพอเวลากูว่ามึงก็ว่ากูไม่ดีแล้วมึงจะให้กูทำไงอ่ะพวกมึงเนาะสรุปง่ายๆคือมึงไม่ต้องดูกูจบแค่นั้นแหละเคมีมึงก็เคมีกูไม่ตรงกันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่มึงจะต้องทนแบกหูมึงอะรับฟังแล้วก็เอาลูกตามึงอะมานั่งสองกูหรอกไม่มีประโยชน์เพชรอะมันอยู่กับคนที่ไม่รู้ค่าของเพชรมันก็คือก้อนดินก้อนหินดีๆนี่เองมันไม่ต่างกันหรอกกับมึงอะกูย้ำไว้อีกครั้งนึงนะที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นที่นี่ไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์มึงที่นี่เป็นแหล่งของการเรียนรู้แหล่งของการแลกเปลี่ยนความรู้แหล่งของการถ่ายทอดประสบการณ์โดยตรงจากคนที่ทำจริงอย่างกูถ้ามึงจะสนุกมึงไปสนุกที่อื่นที่นี่บ้านกูไม่ต้อนรับคนประเภทมึงจบนะถ้ามีมาแบบนี้อีกกูบล็อกทุกคน